เขาบอกว่า ทำยังไงให้อวัยวะเพศเนี่ยใหญ่ขึ้นมีวิธีไหมครับตอนนี้อายุ 44 แล้วค่ะ พอมีวิธีไหมคะคุณหมอหรือว่าต้องทำใจทำอะไรยังไงบ้าง
<laughs>
<laughs>
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223
ก็รู้สึกว่า ดีนะคะน้องตังน้องตังเริ่มพูดด้วยว่าการทำใจนะคะ
<laughs> ค่ะ
<chuckles> ก็เป็นเรื่องดีจริงๆก็มีเยอะแยะนะคะเคล็ดลับการทำให้อวัยวะเพศมันแข็งแรงนะคะแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะคะอวัยวะเพศก็เป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายถ้าเราผอมเกินไป
ค่ะ
นะคะ ก็จะเหี่ยวก็จะย่นเหมือนกันนะคะก็อย่าให้ผอมเกินไปและอาหารก็มีส่วนสำคัญนะคะอาหารที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้ดีก็จะทำให้รู้สึกว่าดีนะคะก็คือเช่นนะคะพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะอาหารโปรตีนเป็นอาหารที่ขาดไม่ได้มีความเชื่อเรื่องการนวดอวัยวะเพศชายน้องตัง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา
นะคะ
นวดแล้วจะใหญ่ขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นวดแล้วมันก็จะไม่แข็งแรงขึ้นก็เหมือนกับการ ฟิตกล้ามเนื้อนะคะฟิตกล้ามเนื้อที่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นอันนี้ก็มีความเชื่อนะคะก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะอีกอันหนึ่งก็คือนะคะเรื่องของการผ่าตัด
อาค่ะ อืมๆ
นะคะเพิ่มเติมขนาดนะคะฉีดซิลิโคนต่างๆอันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะก็สรุปว่า
ค่ะ
มีไว้ใช้โอ้โหตั้ง44ปีมีมา40ปี4ปีแล้วน้องตังน่าจะใช้การได้ดีแล้วนะคะก็อย่าไปวิตกกังวลตรงนี้อย่างที่น้องต่างเริ่มพูดด้วยว่าอันดับแรกก็คือทำใจแต่บำรุงนะคะ
ค่ะ <chuckles>
บำรุงร่างกายนะคะให้แข็งแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะเราพูดอยู่เสมอเลยนะคะคุณหมอว่าเรื่องขนาดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องรองลงมาจากท่วงท่าลีลารักและก็ความเอาใจใส่ความรักทะนุถนอมให้กับฝ่ายหญิงมากกว่านะคะที่สำคัญเนี่ยวัยนี้เนี่ย เรื่องขนาดเนี่ยเอาไว้ก่อนแต่ต้องเป็นห่วงกังวลเรื่องของคงความแข็งแรงเอาไว้อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืมลองดูว่าจะมีค่ะเชิญค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเคล็ดลับของทำให้แข็งแรงหรือขนาดใหญ่ก็คือจะต้องมีนะคะมีการบ้านทำการบ้านบ่อยนะคะ
อา ค่ะค่ะ
ถ้าไม่ใช้การเลยนะคะ
อืม
มันก็จะเหมือนกับอวัยวะต่างๆของร่างกายที่ไม่ใช้การนะคะมันก็จะ
ค่ะ
ลดขนาดลงนะคะเหมือนมือเราเนี่ยค่ะเราทำงานหนักมือใหญ่ขึ้นนะน้องตังนะคะ
อา ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เราฟิตกล้ามเนื้อก็จะกล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้นอวัยวะเพศนี่เหมือนกัน
อืม
ข้อนี้เป็นเคล็ดลับที่เชื่อว่าทำให้แข็งแรงและใหญ่นะคะก็คือการบริหารมันบริหารโดยการมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอนะคะตรงนี้นะคะ
<laughs> ค่ะค่ะอามันก็เหมือนการออกกำลังกายเนาะอยากจะให้แขนแข็งแรงมีกำลังเนี่ยมันก็ต้องออกกำลังกายต้องเวตต้องอะไรบ้างเรื่องทางเพศก็เช่นเดียวกันนะคะ